สวัสดีค่ะ ชื่อกัลยาไพชนะนะคะ วันนี้มีโอกาสนะได้เป็นตัวแทนในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของนิวทรินอนบริษัท Success More นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองเนี่ยนะก่อนหน้าที่จะใช้เนี่ยตัวเองมีปัญหาในเรื่องของเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้หนักมากๆเลย ถึงขั้นที่มีน้ำมูกไหลนะคะแล้วก็ตาเนี่ยบวมถ้ามีอาการนะคะแล้วก็ปวดหัวมึนจามดังไปมากๆเลยนะแต่ว่าบังเอิญวันนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยไป House Meeting ที่จังหวัดชุมพรนะคะแล้วก็พา downline เนี่ยเข้าศูนย์แล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ตีรถกลับมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะพอถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยพอดีมันเป็นเที่ยงคืนนะพอดีตีห้าเนี่ยเราต้องไปร่วมงานเปิดสาขาของจังหวัดหาดใหญ่นะซึ่งเรานัดกับทีมงานไว้แล้วนะซึ่งมันเป็นสปิริตที่เราจะต้องไปนะคะก็คือตีห้าเนี่ยเราต้องเราต้องไปรวมกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็นอนไม่ได้เลยก็กิน Orysamin นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปสองเม็ดแล้วนะคะแล้วก็ พอไปบนรถนะคะก็ไม่มีอาการอะไรพอไปถึงงานนะคะเราก็สามารถร่วมงานได้ช่วยเหลืองานได้แล้วพอจนจบงานนะคะขึ้นรถทัวร์กลับบ้านเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าอากาศเรามันกำเริบขึ้นเพราะในรถทัวร์เนี่ยมันมีฝุ่นมากๆเลยนะตัวเองก็นั่งรถทัวร์นะคะบวกกับเสียงคาราโอเกะเนี่ยร้องดังทั้งคืนตัวเองปวดหัวมากๆเลยเรารู้สึกว่าอาการเรากำเริบมากจามนะคะแล้วก็ห่มผ้านะคะใส่เสื้อหนาวแล้วนะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านนะคะก็รีบนะคะอาบน้ำแล้วก็กินเฟโตวี่สองหนึ่งซองนะคะหลังจากกินเฟโตวี่สามสิบนาทีเนี่ยนะตัวเองก็ได้กินเนี่ย Orysamin เนี่ยสองเม็ดเข้าไปนะในความในใจรู้สึกอยากที่จะเอ่อ อยากที่จะหายอาการตรงนี้นะซึ่งซึ่งเราเคยหายมาก่อนหน้านี้แต่วันนี้อาการหนักมากเลยนะถึงทีนี้เนี่ยเราก็นอนหลับไปนะพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยปกติเหมือนเดิมเลยเหมือนอาการเมื่อคืนไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะและเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อไม่มึนหัวไม่อะไรเลยนะรู้สึกว่าเราสบายตัวมากเลยแต่งหน้าอะไรก็แต่งได้นะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะฟื้นนะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับการใช้ผลิตภัณฑ์ Orysamin ตัวนี้มากเลยนะคะสำหรับตัวเองนะคะก็ ขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท Success More นะคะแล้วก็ขอบคุณไปยังคุณหมอนะคะนายแพทย์สิทวีกิจวนันท์และในบริษัท Success More นะที่ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เรานะได้ใช้นะคะขอบคุณนะคุณชนลี่นะคะให้โอกาสในเราในเรื่องการแบ่งปัน Orysamin นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ